สบายดีพี่น้อง สบายดี เอฟ ซี ที่ฮักแพงสู่สู่ทุกคนสู่หม่องสู่บอน สบายดียามแลงๆพี่น้อง โอ้หากมาจะเลี้ยงงัวพี่น้องเอ้ย หากมาจะเลี้ยงงัว ฝนไล่พี่น้องเอ้ยเกือบมาบ่ฮอดคอกปาดเนาะ จะแม่นว่าแห้งฝนก็ได้ผมรู้ฝนอ่าอ่าอ่าปาดข้างหลังเนาะ แห้งโพดโพพี่น้อง อ่า ฝนตกจากจากพี่น้องเอ้ย เขียดทั้งภาคหากินแมงเมากันวะ เกือบมาบ่ฮอดคอก ยังอยู่ สี่โตหุ่นยังอยู่ บ่ทันได้เลี้ยงงาน ยังอยู่สี่โตเดี๋ยวเขาสิเอามาเลี้ยง เนาะเดี๋ยวฝนเซากันพี่น้องรอให้ฝนเซากันเนี่ย ปาดที่ตัวพี่น้องเอ้ย แห้งขนาดเลย โอ้ ดีแต่ฟ้าฟ้าบ่ห้อง โอ้ฝนสาดฝนสาด หันก็ว่าสุดพี่น้องเอ้ยว่าฟ้าบ่ห้องเสียงหึ่นรถ ปาด เดี๋ยวฝนเซาเขาจังสิพาพี่น้องไปยามเบิ่งตรงพี่น้องเนาะ ตอนนี้ฝนกำลังแห้งอยู่เนี่ย ปาดโอเค เฟืองให้งัวก็ใกล้สิหมดเดี๋ยวลาพี่น้องเอ้ย <laughs> เนาะจักสิกุ้มหรือบ่พี่น้องจักสิฮอด เกี่ยวเขาหรือบ่อะไรยังน้อยเดียวนึง โอ้ ปาดโถ ปาตักจาก เข่าเฮาก็พวมออกพี่น้องเนี่ย เอาไว้ ฝนเช้าเฮาจังไปยำเบิ่งโต่งเนาะพี่น้องเนาะ ฝนแห้งคักอีหลีเนี่ย เนี่ย อ่าโอ้โห ถ้าตกจักสองชั่วโมงสามชั่วโมงเนี่ยยันน้ำออกแกงเนาะพี่น้องเนี่ย พาปานนั้นข้าเจ้ายังก็มาแต่เลี้ยงงัวพุ่น เอาเนาะพี่น้องเนาะไว้ บัดฝนเช้าจังพยายามโต้งน้ำกันพี่น้องตอนนี้ฟ้าก็ที่ห้องๆแล้วเดี๋ยวสิปิดเครื่องเดี๋ยวก่อน เอาตอนนี้เฮากะ เลี้ยงงัวเป็นที่เรียบร้อยพี่น้องเนาะเลี้ยงงัวแล้วแล้วพี่น้อง สิพาพี่พี่น้องไปยามโต่งก่อนพี่น้องบัดนี้ นี่พี่น้องคู่เฮา ไปยามโต่งซะก่อนพี่น้องหลังจากฝนตกแห้ง มองใดฮะเนาะ หลังจากฝนตกแล้วเฮาก็ไป เลี้ยงงัวพี่น้อง <laughs> เลี้ยงงัวอีกสี่ตัว มาเลี้ยงเลี้ยงเอาเขาคอกแล้วขึ้นไปเอาคุเอาขาตั้งกล้อง สิพาพี่พาน้องไปยามโต่งบัดนี้ สิมานหรือบ่พี่น้องลุ้นน้ำกันลุ้นน้ำกัน อันนี้เขาหน้าเฮาเนี่ย ข้างหลังนี่สิเป็นเขาหน้าเฮา กำลังพี่น้องกำลังกำลังสิออก ซุ่ม อยู่ฝายบอลเฮาดำก้อนนั่นมองที่ว่าก้าเฮาเอามาแต่ น้ำโมงนั่น ออกแล้วซุ่มนะซ่องแล้ว ซุ่มนี่ก้าเฮาตกเองซุ่มนี่ ก้าเฮาตกอยู่หน้าเฮาเอง กำลัง มีเขาซับพี่น้องเอ้ยเนี่ย เนาะหมองสูงหมองต่ำ โอ้ฝนก็ยังยิงยะยิงยะอยู่ได้พี่น้องเอ้ย ยังตกยิมยับยิมยับอยู่ฝนก็ได้ มารุ่นน้ำกันพี่น้องเอ้ย สิเป็นจังใด สิหมานหรือบ่หมานก็ได้ โต้งปีนี้จักเป็นจังไดพี่น้องเอ้ยบ่คือปีที่แล้วปีที่แล้วนี่ใครแน่ปีที่แล้วเนี่ย พอได้พอได้แก่อยู่เนาะพอได้ปิ้งได้จี้อยู่แต่ว่าปีนี้จักเป็นจังไดบ่ค่อยหมานปานใด เป็นน้ำอัน มันเนินนี่บ่จักเนาะเฮาใส่เฮาใส่เนินปีที่แล้วนี่ยังว่าอัน บ่เนินปานใดปีที่แล้วครับมันเป็นเป็นพนักอยู่เนาะแล้วก็ลงไปเขาโต่งเลยปีที่แล้ว อันนี้เพิ่นเนินโพดเรียกเขา ซุมเฮาอันได้กล้ามาแต่ น้ำมงเนี่ย กำลังออกกำลังก้มแล้วไปพี่น้อง โอ้ฝนกระตกขนาดพี่น้องเอ้ย โอ้ ถั่วเท่าแม่กำลังงามพี่น้องเนี่ย นี่โอ้โหโธ่ อันนี้จักกูดนี่จักหน่อยเนี่ยเพราะว่าตอนนะ หมดคั้นเข่าพี่น้องเอ๋ยหมดคั้นเข่าแล้วก็ ก็เลยบ่อยากงามไปได้ แล้วก็เป็นพี่อ่ะพร้อม เคลื่อนนะงามเนี่ยเคลื่อนนะ สองเหงาสามเหงานี่ละทำไมวะ อันนี้งามพี่น้องวางหันพี่อ่ะเข่าได้เนี่ย เขาเอายามาซีด ยามาซีดก็เลย เศร้าแล้วตอนนี้เนาะโอ้ยอดแค่นี่ กินกันยังดีเด้พี่น้องเอ้ยนี่ กำลังงามเลยกำลังเป็นดอกเลยนี่ คิดใส่ตะกี้เนาะอัน เหตุงานอยู่ สมุทรสาครเป็นรปภพี่น้อง ตอนกลางคืนมาหิวเด้ หิวไปหาต้อยเอาดอกแคมาต้มใจอันมาม่า <laughs> เตัว หิวเด้กลางคืนมาตอนดึกๆเนาะเอาผัดข้าวกะกลางคืน หิวแล้วก็ไปหาต้อยเอาดอกแคแล้วมาต้มใส่มาม่าเขาจะกินแต่มาม่าพันบ่อิ่ม ก็เลยไปหาเอาดอกแคมา กินเพิ่มเห็ดผัก หาเด็ดเอายอดตำลึงแถวนั้นแล้วมาใส่ อันนี้หญ้าพี่น้องเนี่ยโอ้ยเขาปลูกงามเลยเด้เนี่ยยังบ่ได้ตัดจ้าเถื่อ ยังบ่ได้ตัดให้งัวจักเถื่อเลย หญ้าเอาพันธุ์มานำแต่แม่ต้า เดี๋ยวโอ้งามเลยเด้เนี่ย บ่ได้ใส่ปุ๋ยจักเถื่อเด้พี่น้องเนี่ย ว่าสิใส่ก็บ่ได้ใส่เลยนี่ บ่ทันได้ใส่ปุ๋ยจักเถื่อ นี่ยะนี่ยะอยู่ฝนก็ได้ ปาดเขือมันทำไมคืองามแท้นี่ จะเอ๋ว่าจังไดตรงเฮา พี่น้อง คืออยู่บ่ เบิ่งตั้งตั้งกล้องไว้ก่อน ตั้งกล้องไว้สักก่อนห้วยฟ้าคือห้องบึ้มอยู่เนี่ย สิโหลดคลิปแล้วอยู่บ่พี่น้องแนวนี้ฮะ ข่อยสิโหลดคลิปแล้วอยู่บ่ตั้งกล้องไว้สักก่อน อยู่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  อื้อหือป้าปลาซิวคือไรแท้ อยู่นอกแง่งพี่พี่น้องโอ้ยอยากบืนขึ้นสิ ป้าเถอะ นี่อยู่บ่ บริยามในแต่ดนเลยพี่น้องเอ้ยหลายมือเลย เฮ้ยเตี้ยนอยู่ไหน โอ้ ฮะโถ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  โถโถโถ คือมืดเด้พี่น้องเอ้ยมีแต่เท้าโอบบริยามจะได้มือเลย อ่ะแสดงว่ามีอยู่ มีอยู่มีอยู่ ซีเมน ป่าอะหยัง เบิ่งแกะก่อนพี่น้องเอ้ย บ่ค่อยลงสามมือกับบริยามเทื่อนึง บ่ถือ อันนี้ฝนแห้งก็เลยลงมาส่องเบิ่ง จะเอ๋ เบิ่งเบิ่ง ป่าอิหยัง ดุกอุ้ยบ่ โอ้ ป่าพี่น้องป่า อย่าดิ้นเลยอย่าดิ้นเลย เอาไปตองปุ๊กไว้ก่อนพี่น้องเอ้ย มดบ่ มดแล้ว ปลูกไว้ก่อน มีอยู่พี่น้องมีอยู่ ปลาคอพี่น้องปลาคอมีกุ้งน้ำ มีกุ้งมีปลาซิวน้ำ ดิ้นเด้ออย่าดิ้นเด้อ พี่น้องมีอยู่ อึ๊บ มาเบิ้งพี่น้องมาเบิ้ง คือหมานอยู่มือนี่ เสียงเต้นสลกสลกสลกสกสกสกอยู่ เบิ้งพี่น้อง พี่น้องเบิ้งน้ำกันก่อน เอาอันนี้โป๊กไว้ ย่านอันเพื่อออก เออหมานอยู่ตัวนี้ พี่น้อง นี่ พัดเหตุแล้วพี่น้องเอ๋ย ฮักกะสิมาน โอ้ลักลงถึงบันไดบุเนี่ย สองสามมือแล้วบ่ได้ยามพี่น้องเอ๋ย ปลาคอปลาเค็งแล้วก็มีกุ้งน้ำพี่น้องเนี่ย มีกุ้งมีปลาซิวน้ำเนี่ย ติดน้องแดงน้องแดงเนี่ยปลาเค็งก็มีเนาะ อีปูก็มีหมานอยู่ตัวเนี่ย พอแล้วแรงย้อนอยู่พี่น้องเลย เอาใบไม้โปะก่อน พี่น้องเพิ่นสิเต้นออกกลางทางเคยได้พี่น้องเอ้ยเคย มีบทเรียนอยู่ เนาะเคยมีบทเรียนอยู่เฮาลงมายามเนี่ย ลงมายามแล้วอัน บ่ได้เอาอิหยังปกนะเฮาเอากระตาหรือว่าคุน้อยแบบนี้แล้ว มายามแล้ว เมื่อกลางทางแล้วเต้นออกแต่คุโอ้ยเสียดาย อันนี้ก็เฮาสิเอาใบไม้ปกไว้ สิระมัดระวังเลยพี่น้องเอ้ยยันเพิ่นไปเนาะ ผลก็มาหยิๆเรื่อยๆมาเลี้ยงๆอยู่พี่น้อง เอาพอแล้วแรงอยู่พี่น้องมื้อนี้ ขอบใจหลายๆพี่น้องสู่ขู่สู่คนสู่หมองสู่บอลที่ติดตาม ที่เขามาเบิ่งที่เขามาชมก็ขอบบุญขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องเนาะเฮากับบ่มีหยังเป็นสิ่งตอบแทน มีแต่คำอวยไส้ให้พรพี่น้องให้ขอให้พี่ให้น้องเนาะตรงนี้แต่สุขภาพแข็งแรงพี่น้อง อายุมันคนยืนเด้อเนาะอย่าเจ็บอย่าจนปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้ได้สมมุ่งมา่ปรารถนาพี่น้อง หาเงินหาทองก็ให้สุขให้มันให้ร่ำให้รวยบ่ให้ซวยจักเถื่อเด้อพี่น้องเด้อเนาะ พอกันไหมคลิปหน้าพี่น้อง ขอกล่าวคำว่าสำบายดี